สถานการณ์ฝนฟ้าที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ล่ะค่ะสำหรับจังหวัดสงขลาเองนะคะ ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องค่ะ ในขณะที่พื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ดินโคลนถล่มนะคะ ก็มีการต้องเฝ้าระวังตลอดแนวเทือกเขาแก้วด้วยค่ะ ที่จังหวัดสงขลานะคะ ต้องบอกเลยว่ามีการเฝ้าระวังค่ะ ในเรื่องของการติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องกันมา 4 วันแล้วค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลัน และดินถล่มตลอดแนวเทือกเขาแก้ว เชื่อมต่อ 4 อำเภอนะคะ ตั้งแต่อำเภอรัตภูมิ หาดใหญ่ คลองหอยโข่ง และอำเภอสะเดาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในขณะนี้ระดับน้ำในคลองต่างๆ ที่รับน้ำจากเทือกเขาแก้วนะคะ มีปริมาณสูงแล้วก็สีขุ่นเหลืองจากน้ำป่าที่ไหลลงมา แต่สถานการณ์ยังคงปกติค่ะ ทุกพื้นที่มีสัญลักษณ์เตือนภัยเป็นธงสีเขียวนะคะ เช่นเดียวกันกับภาพรวมของสถานการณ์น้ำทั้ง 4 ลุ่มน้ำสำคัญของจังหวัดสงขลาค่ะ ได้แก่ลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภา ลุ่มน้ำคลองนาทวี ลุ่มน้ำคลองภูมี และลุ่มน้ำคลองมัมบังนะคะ ทุกจุดปกติดีค่ะ โดยเฉพาะลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภานะคะ ที่มีการเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษ พบว่าตั้งแต่พื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำในอำเภอสะเดา คลองหอยโข่ง หาดใหญ่และบางกล่ำยังคงปกติทุกแห่งค่ะ และมีแนวโน้มว่าจะลดลงด้วยนะคะ เนื่องจากว่าสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดสงขลาช่วงนี้ ฝนเริ่มที่จะเบาบางลงแล้วค่ะ แต่ว่ายังคงต้องมีการเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงค่ะ